สถานีโทรทัศน์สกายนิวส์ในอังกฤษรายงานจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในการปะทะที่มีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงช่วงเช้าของวันนี้อ้างข้อมูลจากหน่วยฉุกเฉินระบุว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สิบหก คนและบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ สี่ คนเป็นชาวแคนาดาก็คือนายเนลสันแรนผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรทัศน์ ฟรานซ์ ยี่สิบสี่ รวมถึงชาวโปแลนด์และพม่าชาติละ หนึ่ง คนครับ มีรายงานว่าสถานทูตแคนาดา อังกฤษ และเนเธอร์แลนด์ในกรุงเทพประกาศปิดทำการสถานทูตชั่วคราวเนื่องจากเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นขณะที่สถานทูตอินโดนีเซียประกาศว่าจะยังเปิดให้บริการตามปกติ เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสออกแถลงการประณามความรุนแรงในไทยหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ ฟรานซ์ ยี่สิบสี่ ได้รับบาดเจ็บสาหัสและฝรั่งเศสจะจับตาสถานการณ์ความรุนแรงในไทยอย่างใกล้ชิดครับ